ซื้อ ตามสภาพ ทองแดงอัฐ สมัยรัชกาลที่ 5 ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกษาปณ์ หายาก สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ สวัสดีครับ FC ฮะก็เดี๋ยวคลิปนี้ มีนักสะสม ฝากถามกันมาค่อนข้างจะหลายท่านเลยว่า เหรียญ ทองแดง ชนิดราคาอัฐด้านหน้าตาจปร.ด้านหลังเป็นช่อชัยพฤกษ์ อัฐ 8 อันเฟือง วันนี้ป้าป่าก็ ต้องบอกว่ามาพูดถึงแล้วก็ประกาศรับซื้อกันนะฮะสำหรับเหรียญทองแดงอัฐมีนักสะสมในถามป้าป่ามามากเลยว่าทำไมช่องป้าป่าประกาศรับซื้อราคาถูกจัง บอกว่าอาจจะไปดูหลายๆพื้นที่นะฮะที่เขาดูมานะเขาบอกว่าหลายๆพื้นที่ FC ฮะไม่ว่าจะเป็นสภาพผ่านการใช้งานแบบเนี้ยนะเขาบอกว่าที่อื่นก็บอกว่าประกาศรับซื้อกันไปราคาหลักหมื่นหลักแสนแล้วเนี่ยผ่านการใช้งานผุก่อนแบบนี้ FC นะฮะตามสภาพประมาณนี้ คือ FC ป้าปาจะทำเป็นคลิปสั้นๆนะฮะก็เอางี้ถ้าหากว่าอันนี้พูดจากใจจริงเลยนะฮะนะ พูดจากใจจริงว่าถ้าเราเห็นที่ไหนนะฮะ ทองแดงอัดสภาพผ่านการใช้งานแบบนี้ ถ้าเราเห็นที่ไหนประกาศรับซื้อสภาพแบบนี้ประมาณราคาเป็นหมื่นหลายๆหมื่นหลักแสนอะไรประมาณนี้ FC ฮะ นะเราติดต่อขายที่นั่นก่อนได้เลยนะฮะอย่างช่องของป้าป่าเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า FC ฮะนะทุกๆชนิดราคาก่อนป้าป่าจะตั้งราคารับซื้อเข้าเนี่ยป้าป่าจะต้องไปดูข้อมูลความเป็นจริงของ ราคาของเหรียญนะที่ถูกสร้างกันไว้ประเมินกันไว้เอ่ยหรือว่าพี่น้องชาวเว็บไซต์ตาม Google เอ่ยนะก็สร้างราคาความเป็นจริงไว้ป้าป่าก็จะรับซื้อเข้าตามสภาพตามความเป็นจริงฉะนั้น ถ้าใครไป ดูที่ไหนติดต่อได้ FC ฮะนะสภาพผ่านการใช้งานผ่านการล้างเอ่ยประมาณนี้ในราคาที่หลักหมื่นหลักแสนแล้วจะไป FC ฮะป้าว่าติดต่อได้เราก็ขายกันตรงนั้นไปเลยโอเคเนาะราคาของเหรียญอาจจะซื้อขายไม่เหมือนกันแต่ละช่องแต่ละร้านแต่ละพื้นที่ <coughs> ครับ FC ฮะป้าไอได้ยินไหมเอ่ยน่าจะได้ยินเนาะช่วงนี้ใช้เสียงค่อนข้างเยอะมากเลยทั้งไลฟ์สดด้วยเลยด้วยประมาณนั้นแหละ ครับ FC ฮะ คือเอางี้ราคาของ เหรียญทองแดงนะฮะ FC เหรียญทองแดงอัฐสมัยรัชกาลที่ 5ป้าป่ารับซื้อตามสภาพจริงๆนะฮะโอเคเนาะ อย่างตรงนี้ FC เป็นสภาพผ่านการใช้งานนะฮะผ่านการใช้งาน FC เห็นว่าสภาพผ่านการใช้งานเนี่ยปาบอกให้เลยนะว่าทุกๆเหรียญทุกๆชนิดราคารวมถึงเหรียญอัดตัวอย่างในวันนี้ นะ FC ต้องดูด้วยนะฮะว่าเหรียญทองแดงอัดเนี่ย มีหลายสภาพมากเลย FC จะเห็นว่าเหรียญเนี้ย เห็นไหมฮะ ปาให้ดูด้านหลังเลยเขาเขียนว่าอัฐ8อันเฟืองก็คือเหรียญทองแดงอัฐ FC เขียนว่าเหรียญเนี้ย เขาน่าจะขาดเขาเป็นเหรียญหมุนเวียนมาก่อนนะฮะเขาขาดการเก็บรักษาดีเพราะว่าเขาเป็นเหรียญหมุนเวียนมาก่อนแน่นอน FC ฮะ อายุเหรียญก็หลายปีละ100-200 ปีประมาณเนี้ยนะ อย่างสภาพประมาณนี้ FC มีนักสะสมเขาส่งมาประเมินราคานะฮะเขาบอกว่าตรงโน้นตรงนี้รับซื้อเหรียญผ่านการใช้งานอย่างนี้ก็เป็นหลักหมื่นครึ่งหมื่นแล้วอะไรประมาณนี้ นะครับ FC ปาก็ขอแจ้งว่าสภาพผ่านการใช้งานแบบเนี้ย บางทีก็อาจจะจมน้ำ จมดินจมโคลนเป็นระยะเวลาหลายปีทุกวันนี้เขามีเครื่องสแกนนะฮะเครื่องสแกนนำเหรียญขึ้นมานะฮะชำระขัดล้างใหม่เมื่อเหรียญจมน้ำจมดินมากๆนะฮะ FC สภาพของเหรียญเนื้อทองแดงนี้เขาก็จะผุกร่อน นะโอเคเนาะนี่ FC เห็นไหมฮะอย่างเหรียญเนี้ย อ่ะ มีสนิมติด เนื้อเหรียญถูกสนิมกัดผุกร่อน FC เห็นว่ามีทั้งสนิมเขียวด้วยดูแทบไม่ออกเลยนะฮะ FC ฮะ จริงหรือราคาหลักหมื่นหลักแสนนะ ปอปาว่าโอกาสเป็นไปได้ยากมากเลยนะฮะแต่ช่องของปอปาเนี่ยเปิดช่องมาปีที่5ซื้อจริงขายจริงนะฮะซื้อด้วยขายด้วยซื้อเข้าขายออกมาเป็นระยะเวลาร่วมปีนี้เข้าปีที่5แล้วแหละนะฮะ ฉะนั้นก่อนที่ปอปาจะซื้อเข้าและขายออกปอปาก็จะ ไปดูข้อมูลของงานของเหรียญแต่ละชนิดราคามาก่อนอย่างเช่นวันนี้อ่ะ ปอปามีหลายๆสภาพมาให้ดูเลยดูกันให้เข้าใจขึ้นใจใน FC สภาพผ่านการใช้งาน FC ฮะสนิมเขียวกัดก่อนจนไม่เห็นลวดลายรูปลักษณ์แล้วแบบเนี้ย อย่างด้านหลังเขาพอเห็นนิดนึงประมาณนี้ ครับ FC สภาพผ่านการใช้งานระดับเนี้ยปอปาบอกให้เลยนะฮะ ว่าราคานี้แทบจะไม่มีเลยนะฮะราคาซื้อเข้านี้แทบจะไม่มีเลย นะฮะ ถ้าใครมีเก็บสะสมไว้สภาพผุก่อนแบบเนี้ย ปอปาบอกให้เลยนะฮะ ราคาเหรียญหนึ่งเนี่ยแทบจะไม่มีด้วยแต่ว่าเอาละ สภาพระดับนี้ ถ้าใครมีนะปอปาก็ช่วยซื้อได้ไม่เกินหลัก10ต้นๆนะฮะ10 บาท15 บาทอยู่ประมาณนี้แหละ นะโอเคเนาะนี่สภาพผ่านการใช้งานแทบจะเกรด 4 ตกเกรดละสภาพเขาแย่มากเลยนะฮะถ้าสภาพระดับอย่างเงี้ย เนาะราคาก็ไม่น่าจะเกิน5บาท10บาท15บาทโอเคไหมฮะ อ่ะเนาะแล้วเราดูสภาพต่อไปเลยป้าทำเป็นคลิปง่ายๆแล้วก็สั้นๆด้วยนะ FC เนี่ย FC ตรงนี้ก็เป็นอีกสภาพหนึ่งเห็นไหม ถ้าอย่างเงี้ย อันนี้เหรียญเนี่ยผ่านน้ำผ่านฝนมาเนื้อทองแดงเขาจะ เริ่มที่จะไม่ได้สภาพผิวเดิมแล้วล่ะ นะเขาจะออกสีจางๆนะฮะออกสีจางๆแล้วก็มีสภาพขอบบินกลางเหรียญมีแผลบุเป็นคล้ายๆผุก่อนด้วยเนี่ยสภาพสมบูรณ์ขึ้นมาระดับเนี้ยนะถ้าเป็นเหรียญผ่านการล้างไม่ได้อยู่ในผิวเดิมแล้วเนี่ยเราก็จะซื้อกันได้ในราคา 20-30 บาท นะฮะ 20-30 บาทอาจจะ40 บาทบ้างอะไรบ้างใน FC ก็มาดูกองนี้ด้วยนะฮะตรงเนี้ย เป็นเหรียญผ่านการใช้งานมาหมดเลยนะฮะเนี่ยทั้ง3กองประมาณนี้แล้วก็คามือปลาเนี่ย FC ฮะแต่ว่าถ้าเป็นสภาพผิวเดิมๆอยู่แบบเนี้ย นะฮะถ้ายังสมบูรณ์อยู่เนี่ยเราก็ซื้อแตะให้ระดับหลายๆสิบถึงหลักร้อยนะฮะหลายๆสิบถึงหลักร้อยนะ FC ดูเอา นะฮะหลักหลายๆสิบถึงหลักร้อยแอดมินก็จะประเมินราคาตามสภาพผิวเหรียญแต่เหรียญนี้ไม่ได้ FC เห็นไหมฮะจะได้ผิวเดิมดำๆของเนื้อทองแดงก็จริงแต่ว่าเขาผุเห็นไหมฮะ ขอบเหรียญเขามีปัญหา อย่างนี้ก็จะซื้อกันได้ ราคาหลักสิบ หลักสิบ 10 บาท20 บาท30 บาท50 บาทอะไรประมาณนี้ตามสภาพผิวเหรียญฉะนั้นเวลาแอดมินก็ประเมินราคา FC ฮะเขาจะดูสภาพผิวเหรียญนะฮะนะจะดูตามสภาพผิวเหรียญแล้วก็ราคาในท้องตลาดเหรียญในยุคปัจจุบันนี้ด้วยนะฮะโอเคเนาะเนี่ย ดูตามสภาพเลยป้าปาจะทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆให้ดูกันนะฮะใครมีที่อยากขายผ่านการใช้งานราคาเหรียญในช่องของป้าปาก็จะประมาณนี้ นะป้าปาย้ำว่าผ่านการใช้งานเนี่ยมีหลายสภาพเห็นไหมป้าปาก็จะรับซื้อตามสภาพตามความเป็นจริง อย่างนี้ก็ไม่ไหว FC ฮะแน่นอนราคา5 บาท10 บาทเท่านั้นเองโอเคเนาะ ถ้าอย่างกองนี้ก็อาจจะได้ 20-30 บาทนะ ตรงนี้ป้าปาแยกไว้ให้ตรงนี้เขายังได้ผิวเดิมแล้วก็ยังสวยอยู่บ้างบางเหรียญอย่างนี้ก็อาจจะได้หลักหลายๆสิบถึงหลักร้อย นะฮะโอเคเนาะ FC ฮะราคาหลักหมื่นหลักแสนเลยเนี่ยป้าปาไม่น่าจะเปลี่ยนไปได้เนี่ยป้าปาช่องเดียวเนี่ยนะฮะที่ขายออกไปก็โอ้โหนับจำนวนไม่ไหวแล้วล่ะในรอบ5 ปีเนี่ย FC ฮะกองอยู่ตรงเนี้ยเป็นจำนวนประมาณ20กว่าเหรียญ20 กว่าเหรียญละนะ ฉะนั้นสภาพผ่านการใช้งานจะจัดผุก่อนเนี่ยราคาหลักหลายๆหมื่นหลายๆแสนป้าปาว่าไม่น่าจะเปลี่ยนไปได้ หรือถ้าใครติดต่อ ร้านนั้นๆได้ช่องนั้นได้ FC ก็ขายที่นั่นไปก่อนเลยนะฮะ แต่ถ้าติดต่อเขาไม่ได้นั่นแสดงว่าตัวตนอาจจะไม่ใช่มีช่องจริงๆหรือประมาณนี้หรือเปล่า นะฮะ FC ติดต่อแล้วจนเหนื่อยจนท้อติดต่อเขาไม่ได้รู้แต่ราคาเหรียญเขาให้มาราคาแพงๆถ้าเราเหนื่อยท้อแล้ว FC ฮะ ถ้าคิดว่าช่องของป๋าให้ราคาตามความเป็นจริงตามสภาพผิวเหรียญต้องการติดต่อส่งขายกับช่องของป๋าในราคาที่ป๋าให้ราคาไปเบื้องต้นเมื่อกี้เนี่ย อ่ะป๋ายินดีรับซื้อเหรียญของท่าน แต่ว่า FC อันนี้เป็นสภาพดีไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลยนะฮะเนี่ยเป็นสภาพดีอันนี้เป็นสภาพผิวเดิมเลยนะป๋าไม่แกะออกจากตลับนะ สภาพผิวเดิมได้ขอบได้ด้านหลังก็ค่อนข้างถือว่ายังสมบูรณ์กันอยู่มีตำหนิไหมก็มีแต่ว่าไม่เยอะแยะมากมายนะฮะประมาณเนี้ย ถ้าสภาพคล้ายๆมือปลา FC ฮะเราก็ว่ากันที่หลักหลายๆร้อย หลักร้อยนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็น200 300 400 500ไหมก็ตามสภาพจะเป็น600 700ไหมเป็นหลัก 1,000 บาทไหมถ้าแชมป์โลกสุดๆผิวเดิมสุดๆราคาก็จะระดับหลักร้อยและหลายร้อยดีไม่ดี FC ถ้าผิวละเอียดมากๆเลยเนี่ยนะฮะ ราคานี่จะแตะหลักพันไหมอะไรไหมนะฮะก็ทางเราจะพิจารณาให้เราก็จะดูราคาขายออกด้วยสภาพผิวเหรียญในยุคปัจจุบันวันนี้ด้วย โอเคเนาะปอปาบอกแล้วว่าปอปาขึ้นปกคลิป ทองแดงอัดใช่ไหมฮะรับซื้อตามสภาพก็ประมาณนี้เลย นะใครมีสภาพไหนถ้าหากเชื่อมั่นในช่องของปอปาว่าราคาเนี่ยตามความเป็นจริงแล้วนะฮะ ทำใจได้ต้องการติดต่อส่งขายปอปายินดีรับซื้อเหรียญของท่านนะฮะตามสภาพแบบนี้ประมาณนี้คลิปนี้ก็ต้องบอกเป็นคลิปล่าสุดในยุคปัจจุบันวันนี้ปอปาจะแจ้งทางด้านราคาท้องตลาดเหรียญในช่องปอปาเป็นระยะระยะไปโอเคเนาะใครมีหากต้องการส่งขายสำหรับเหรียญทองแดงอัดหลายๆสภาพแบบนี้หลายๆราคาแบบนี้ FC ฮะ นะก็ให้ FC ส่งรูปเหรียญของท่านถ่ายรูปเหรียญของท่านให้ชัดเจนนะฮะทางด้านหน้าด้านหลังแต่ถ้าหากมีหลายๆเหรียญก็ตามสภาพเดี๋ยวคุยกับแอดมินเอา FC ฮะนี่คือช่องทางการติดต่อนะฮะ เพิ่ม ID Line ฮะ 0927928232 นะ แคปหน้าจอไว้หรือไม่ก็รีคลิปกลับไปดูเอาเพิ่ม ID Line เสร็จแล้วนะฮะ FC ที่จริงปามีให้2เบอร์ ID Line เบอร์บน 0927928232 ส่วนใหญ่ปาจะไม่ค่อยแนะนำทางด้านเบอร์โทรนะฮะ เพราะว่านักสะสมได้เบอร์โทรไปส่วนใหญ่ก็จะส่งเหรียญสเปะสปะมาบางทีพอแอดมินไม่มีเวลาตอบก็ จะตีโพยตีพายกันประมาณนั้นนะฮะส่วนใหญ่ช่องป.ปลาเนี่ยจะแนะนำ ID Line ก่อนนะฮะเพื่อถ่ายรูปเหรียญของท่านส่งมาจะเป็นหลักฐานยืนยันชัดเจนว่าเหรียญท่านอยู่ในสภาพไหนอะไรยังไงโอเคเนาะ0927928232หรือใครที่ถนัดเบอร์ ID Line ล่าง 0984095244 หลักๆป.ปลาอยากให้เพิ่มเพื่อนเพิ่ม ID Line กันก่อนนะฮะแล้วก็ถ่ายรูปเหรียญของท่านให้ชัดเจนส่งมา โอเคเนาะ ก็ยังให้โอกาสอยู่นะฮะ สำหรับบางทีผู้เฒ่าผู้แก่เนาะเขาเล่นไลน์ไม่เป็นอยู่สองตาสองยายบ้านก็อาจจะอยู่ในชนบทบ้างอะไรบ้างนะฮะก็ได้ข่าวมาจากแอดมินนั่นแหละ เขาบอกว่าโทรเข้ามานะฮะเขาโทรเข้ามาบอกเพิ่ม ID Line ไม่เป็นตรงนี้ป.ปลาก็พยายามจะเข้าไปแก้ไขอยู่ใน FC ฮะแต่จุดแก้ไขก็ต้องแก้ไขจากตัวของท่านเองก่อนคือ1ท่านดูคลิปช่องของป่าป.ปลาประกาศรับซื้อเหรียญนี้ตามสภาพราคาอย่างนี้อย่างนี้ท่านต้องดูก่อนว่าเนี่ยราคาอย่างนี้หลักสิบ หลักสิบหลักหลายๆสิบ หลักสิบต้นๆเหรียญของท่านอยู่ในสภาพไหนหรือว่าตรงนี้ FC ยังไงก็ต้องได้ระดับ200 300 400ขึ้นไปถ้าสวยจัดๆนะทางด้านบนใส่ตลับอยู่เนี่ยท่านมีอยู่ในสภาพไหนฮะ ถ้าท่านมีสภาพแย่จัดๆอยู่เหรียญ2เหรียญเนี่ยส่งได้ก็ไม่คุ้มค่าส่งนะฮะนักสะสมส่วนใหญ่จะมีงานไม่เยอะแล้วก็มีเหรียญเดียว2เหรียญเขาก็จะโทรเข้ามา แอดมินเขาก็ จะทำงานค่อนข้างจะลำบากนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าถ้าใครมีเยอะๆ เข้าหลายไม่เป็นก็สามารถติดต่อมาทางเบอร์โทรก่อน นะฮะติดต่อมาทางเบอร์โทรแล้วก็บอกแอดมินว่า มีเหรียญจำนวนเท่าใดนะฮะโอเคเนาะเอา FC ทางบ้านก็ช่วยพิจารณาด้วยว่าเหรียญราคาหลักสิบหรือหลายสิบเนี่ยถ้าท่านมีเหรียญเดียว2เหรียญส่งมายังไงก็ไม่คุ้มค่าจัดส่งนะฮะเว้นแต่จะเป็นเหรียญสวยตรงด้านบนนะฮะถ้าเป็นเหรียญสวยด้านบนเนี่ยบางทีราคาอาจจะได้200 300พูดถึงนะสวยระดับนี้แต่ถ้าสวยจัดๆเก็บตกทอดมาจากคุณทวดคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายสวยจัดๆผิวเดิมจริงๆบางเหรียญอาจได้หลายๆร้อยอาจจะแตะเกินครึ่งพันขึ้นไปเนี่ยอย่างเงี้ยท่านส่งเหรียญเดียวก็คุ้มค่าจะส่งฉะนั้นป.ปลาแนะนำให้ท่านลองไปพิจารณาเหรียญของท่านก่อนว่าอยู่ในสภาพไหนถ้าอยู่แบบสภาพสวยอยู่ด้านแบบด้านบนเนี่ยผิวเดิมเนี่ยส่งเหรียญ2เหรียญ3เหรียญ4เหรียญนี่ก็จะได้ค่า ตอบแทนหรือจะค่าจัดส่งของท่าน นะฮะแต่ถ้าด้านล่างเนี่ยผ่านการใช้งานระดับทั้ง3เกรดเนี่ยท่านส่งมาเหรียญหนึ่ง2เหรียญไม่คุ้มค่าจัดส่งอย่างแน่นอนนะฮะสังเกตดูว่าปาจะให้รายละเอียดแบบนี้ป.ปลาจะไม่หยิบเหรียญมาแล้วก็บอกว่าประกาศรับซื้อเหรียญละ 50,000 70,000 นะฮะ FC นะตรงนั้นเนี่ยความละเอียดยังไม่พอนะฮะยังละเอียดยังไม่พอ นะโอเคเนาะช่องป.ปลามีตัวตนจริงๆซื้อและขายจริงๆมีรูปโปรไฟล์หลากหลายตั้งแต่อัปโหลดตั้งแต่โน้นเลย 4-5 ปีที่ผ่านมานะฮะ ก็รูปโปรไฟล์มีจริงช่องทางการติดต่อมีจริงมีช่องจริงๆนะฮะโอเคเนาะประมาณนี้ก่อนคลิปจะได้ไม่ยาวจนเกินไปเอาละคลิปนี้ FC ใครที่มีเหรียญทองแดงอัฐ หรือว่าเหรียญทองแดงซีกเสี้ยวโสรสอะไรแล้วก็แต่นะฮะติดต่อส่งมานะฮะป.ปลายินดีรับซื้อเหรียญของท่านถ้าเราตกลงราคากันได้ โอเคเนาะก็ฝากด้วยละกันนะฮะฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน FC กดติดตามไว้นะเวลาป.ปลาเผยแพร่คลิปวิดีโอคลิปถัดๆต่อๆไปเนี่ยนะฮะคลิปวิดีโอป.ปลาจะไปเด้งแจ้งเตือนที่โทรศัพท์มือถือของท่านแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กหรือว่าทีวีคอมพิวเตอร์นั่นแหละนะฮะขอให้กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้นะจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปในอนาคตพรุ่งนี้มะรืนนี้หรือวันต่อๆไปนะฮะแล้วก็ฝาก FC ฮะขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของป่าด้วยป่าแจ้งว่าช่องของป่า FC ฮะนะไขข้อมูลเหรียญที่อยู่ในข้อมูลเหรียญตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมาราคาเหรียญเขาอยู่ที่เท่าไหร่เหรียญผ่านการใช้งานไม่ผ่านการใช้งานเหรียญผ่านการใช้งานน้อยงานมากอะไรใน FC ป.ปลาจะไปไขราคานะฮะจากโน้นเข้ามาสังเกตดูว่าป.ปลาจะยังไม่ได้ทำคลิปทำก็ไม่ผิดนะ FC นะที่เราเห็นว่า <coughs> ก็ทำคลิปกันยกมาเหรียญเดียวอาจจะโพสต์ภาพนิ่งบ้างทางคลิปสั้นบ้างอะไรบ้างนะฮะได้หลายแพลตฟอร์มเขาก็จะยกมาเหรียญเดียวแล้วก็พูดพูดพูดเป็นคลิปวิดีโอแค่1นาทีนะฮะบางคลิปไม่ถึงด้วยเขาก็เลือกจะทำใครมีเหรียญนั้นเหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ 10,000 บาท 20,000 บาทมีติดต่อมาได้เลยทาง ID Line เดี๋ยวนี้วาง ID Line แต่ว่า ID Line นั้นป.ปลาไม่มั่นใจว่าติดต่อได้จริงไหมนะฮะเพราะว่าเขารับซื้อราคาเหรียญนี่แพงซะเหลือเกินนะฮะแพงซะเหลือเกินก็บางทีก็อาจจะมีนะ FC แต่ว่าท่านก็ต้องไปศึกษาข้อมูลด้วยนะว่าเหรียญเขาผลิตน้อยผลิตมากอย่างเนี้ยคลิปนี้ล่าสุดเป็นเหรียญทองแดงอัฐนะฮะถ้าเหรียญผ่านการใช้งานแล้วเหรียญละ10,000 20,000 FC ฮะก็มาซื้อตักต่อจากช่องของป.ปลาได้เลยนะฮะในราคาหลักร้อยหลักหลายๆสิบหลายๆร้อยเนี่ยมาซื้อต่อไปขายหลักหลายๆหมื่นเลยป.ปลายินดีขายกับท่านนะฮะตรงนี้ไม่ยากเลยนะถ้าติดต่อเขาไม่ได้ FC เริ่มเจอปัญหาละนะถ้าติดต่อได้ขายเหรียญผ่านการใช้งานเหรียญทรุดเหรียญโทรมเงี้ยราคาหลักหมื่น 20,000เนี่ย FC มาซื้อในช่องของป.ปลาได้เลยนะฮะผ่านการใช้งานป.ปลาขายตามสภาพหลักหลายๆสิบหลักสิบหลักร้อยหลักได้หลายร้อยมาซื้อไปขายเหรียญละหลักหมื่นได้เลย ฝากพิจารณาศึกษาด้วย FC จะได้ไม่โดนหลอกนะโอเคเนาะคลิปหน้าพบเจอกันใหม่นะฮะคลิปนี้ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ